ฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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  ในเวลารวมคนขาประจำมาเป็นทหารผู้ใดก็มาเช็คอินงานเจ้าที่ก็มาเที่ยวงานได้แค่ดงลูกหานเทศกาลอยู่ใน เพลง ดูอาหารบ้านใดละมีงานแสงไฟเกิดเนื้อเป็นเจ้าภาพอยู่บ้านจะบอกเป็นสูงยกขึ้นมาตาหงแสงไฟส่องเนื้อในกันฟ้าเป็นฟ้าเป็นฟ้ากันฟ้าสิพาเอวอาเนียวมวนเนียวมวนเนียวมวนส่วนกันไปเที่ยวงาน ส่วนกันไปกินอยู่งาน อีสานบ้านเฮางานยากกระจางหมอลำงานบุญผาป่าสงกรานต์มีงานแท้ๆงานบุญมีไฟกระจางหมอลำให้ตะวันตกคำให้เห็นไฟส่องฟ้าเป็นตะมวนเป็นตะมัน บ้านใดส่องไฟแบบแบบบ้านใดส่องไฟแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้า แวบแวบ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ยังใช่ไหม
ยัง
เมื่อกี้ได้เสียงปรบมือแบบโอ้โห เหมือนร้องเพลงสุดท้ายเลย สวัสดีค่ะพวกเราอรดีแบนแอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน OTOP Mid-Year 2025 นะคะขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะในค่ำคืนนี้ในงานของวันนี้ด้วย ขอบคุณนะคะทางด้านผู้จัดงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเค วันนี้นะคะหลายๆคนมาชิมช็อปกันได้ สินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะมาจากหลายๆสถานที่นะคะ สุ่มทั้งขอนแก่นอยู่ทั้งไหนบุยเนาะ เดี๋ยวหาพอเห็นกันเลย
เรียกได้ว่ายกมาไว้ที่นี่หมดเลย
ยกมาไว้ที่นี่หมด อ๋อ อยู่นู้นเหรอคะ
โอ้โห
โอ้ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ใส่สุดขาให้
วันนี้มางานโอท็อปว่าอยากไปเดินจังเลย นานๆทีได้มีงานแบบนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญมี